สุกแล้วค่ะเพื่อนๆเหลืองน่ารับประทานเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำสาลี่มะพร้าวค่ะใครเคยทานมั่งถ้าใครไปสายเส้นภาคกลางนะคะแต่ว่าเขาจะทานกัน แทบทุกจังหวัดเลยนะคะแต่ว่าขนมเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่สุพรรณค่ะแต่ว่าก็ทานทั่วไปนะคะตามร้านขนมถาดที่เป็นขนมชิ้นๆตัดๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในร้านของฝากเขาก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกันเป็นหนึ่งถุงนะคะเรามาทำกันเลยค่ะทำไม่ยากค่ะ ขั้นแรกย่าก็จะต่อยไข่ใส่ โถตีก่อนเลยค่ะใครมีตะกร้อมือก็ใช้ตะกร้อมือได้นะคะ วันนี้ย่าร้อนนะไม่อยากออกแรง ค่ะเอาเข้าโถตีได้เลยนะคะค่ะย่าจะตีแค่เบอร์1นะคะต่ำๆให้ไข่เขาแตกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะพอเขาแตกเสร็จแล้วย่าก็จะใส่น้ำตาลนะคะใส่เกลือ แค่นั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวส่วน เพื่อนๆขนมเนี่ยขนมพวกสาลี่อะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้กลิ่น น้ำนมแมวเขาก็ต้องใช้กลิ่นไอ้มะลิค่ะ ขนมโบราณนะคะเขาใช้กลิ่นมะลิไม่งั้นก็น้ำนมแมวแต่ว่าคนสมัยใหม่เขาไม่กินกลิ่นนมแมวเขาก็จะใส่วานิลาหรือว่า กลิ่นมะลิแทนนะคะย่าวันนี้ย่าใส่2กลิ่นนะคะที่คนเขากินกันก็คือกลิ่นมะพร้าวนะคะเพราะเราทำสาลี่มะพร้าวนะคะแล้วก็ กลิ่นมะลิ2อย่างนะคะอย่างละ1ช้อนชานะคะแต่เรายังไม่ใส่นะคะ เราตีไปพอเราตี ไข่เราแตกหมดนะคะย่าก็จะใส่ น้ำตาลนะคะย่าก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ให้เขาตีจนกว่าไข่จะฟู ฟูหมดเลยนะคะฟูให้เป็นครีมอะค่ะ ย่าใส่น้ำตาลหมดแล้วนะคะรอจนกว่าเขาจะฟูเนื้อเนียนระหว่างนี้ย่าก็จะไปวอร์มเตารอเลยค่ะ เราตีให้เนื้อเขาประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะพอได้เนื้อประมาณนี้แล้วเราก็ เตรียมร่อนแป้งใส่ได้เลยนะคะย่าอยากจะให้เห็นเนื้อก่อนนะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะย่าตีเข้าไว้ที่เกียร์1นะคะเพื่อรอแป้งค่ะแล้วเราก็ร่อนแป้งใส่นะคะใส่เกลือไปพร้อมแป้งเลยค่ะเพื่อนๆ คนค่ะ เสร็จแล้วก็ร่อน ค่ะย่าจะค่อยๆใส่แป้งเข้าไปนะคะ เวลาใส่แป้งเพื่อนๆก็ใช้เกียร์ต่ำอย่างเงี้ยนะคะเขาจะได้ค่อยๆคนไปเรื่อยเลยค่ะให้แป้งเข้ากับ เนื้อขนมนะคะ ใส่ไปทีเดียวเดี๋ยวเขาจะเป็นก้อนค่ะ ย่าจะปิดหัวตีแล้วนะคะย่าก็ เติม
กลิ่นมะพร้าว
กลิ่นมะพร้าวแล้วก็กลิ่นมะลิของเรานะคะเติมไปอย่างละช้อนอย่างที่ย่าบอกนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกลิ่นก็ไม่ต้องใส่เลยนะคะแต่ว่า สูตรเขาใส่มานะคะแต่ดั้งแต่เดิมก็จะเป็นกลิ่นนมแมว พอละค่ะย่าปิดแล้วค่ะ คนเขาก่อนนะคะเพื่อนๆเขาจะมีแป้งแบบติดอยู่ที่ก้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ หัวตะกร้อเราเข้าไปไม่ถึง นะเสร็จแล้วก็มะพร้าวนะคะเพื่อนๆก็ไปซื้อมะพร้าวที่เป็นขูดขาวนะคะอย่าไปเอาที่มันมีเขาจะเอาผิวออกก่อนนะคะที่ร้านเขาจะมีสำหรับพวกทำขนมอะค่ะ โหหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆหอมกลิ่นมะพร้าว ค่อยๆใส่นะคะค่อยๆคน อันนี้ย่าทำ2สูตรนะคะถ้าเพื่อนๆทำก็ สูตรที่ย่าให้ไปอ่ะย่าทำ2เท่าพอดีย่าจะเอาไปฝากคนอื่นเขาด้วย เทลงพิมพ์เลยค่ะเพื่อนๆ หนาบางแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ที่จริงที่ ของสุพรรณเนี่ยเขาจะทำไม่หนามากนะคะ แต่ของย่ารู้สึกว่าย่าทำเพิ่มสูตรเขาก็จะหนาไปนิดนึงอย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะเกลี่ยหน้าเขานิดๆนะคะขนมอันนี้เขาจะไม่ฟูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เคาะไล่ฟองอากาศเขานิดนึงนะคะเอาไปอบเลยค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆเหลืองน่ารับประทานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยร้อน นี่ค่ะ เห็นไหมเห็นหน้าตาแล้วเคยทานหรือยังคะ เขาหอมมากเลยนะคะแบบหอมโอ้โหหอม หอมบอกไม่ถูกเลยอ่ะอยากให้เพื่อนๆลองทำทานกันเขาหอมมะพร้าวแล้วก็หอมกลิ่นมะพร้าวที่เราใส่นะคะเพื่อนๆนี่ texture เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่นะคะ อร่อยค่ะนี่ ขนมสาลี่มะพร้าวค่ะนี่นะคะเพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ นี่ หน้าตาเขาจะประมาณนี้เลยนะคะ นี่อันนี้เศษค่ะย่าทำเท่ากับ2ส่วนนะคะ หม้ออบลมร้อนก็ทำได้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ใส่โบอย่างนี้นะคะแล้วก็วางในหม้ออบลมร้อนก็ได้เหมือนกันค่ะ ทำง่ายๆนะคะลองทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆย่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณที่ดูคลิปย่าจนจบเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ